สวัสดีครับนักเรียนเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทาง channel ครูบอนสอนบัญชี วันนี้ครูบอลก็มี เรื่องนะครับแล้วก็บทเรียนนะครับที่จะนำมาสอนกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมุดเงินสด 2 ช่องนะครับสมุดเงินสด 2 ช่องนะฮะเอาง่ายๆเลยนะครับตามความเข้าใจ คือสมุดที่ไว้บันทึกสำหรับ บัญชีที่เป็นเงินสดโดยเฉพาะนะครับนักเรียนไม่ต้อง นำยอดนะครับใน สมุดรายวันทั่วไปไปแยกประเภทนะครับการบันทึกลงในสมุดเงินสด 2 ช่องเนี่ยคือการบันทึกลงในสมุดเงินสดเลยนะฮะแล้วก็เอายอดจากสมุดเงินสดเนี่ย ลงงบทดลองได้เลย นะครับก็เป็นการแยกประเภทเรียบร้อยของบัญชีสมุดเงินสดนะครับง่ายๆครับสมุดเงินสด 2 ช่องเนี่ยนะฮะ ง่ายๆง่ายจริงๆครับนะแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเนี่ยนะฮะจะ ศึกษากับมันได้อย่างไรนะครับวันนี้ครูบอลก็มีโจทย์ 1 โจทย์นะครับโจทย์ 1 โจทย์มาให้นักเรียน ได้ลองฝึกทำไปพร้อมๆกันนะครับโจทย์ของครูบอลนะครับก็จะมีรายการ นะครับรายการ ประมาณ 10 กว่ารายการนะครับก็เป็นรายการเกี่ยวกับ ซื้อขายนะครับอย่างที่บอกนะฮะการบันทึกในสมุดเงินสด 2 ช่องนะครับก็คือ รายการที่บันทึก เราจะบันทึกเฉพาะรายการที่เป็นเกี่ยวกับเงินสดเท่านั้นนะฮะบัญชีเจ้าหนี้ลูกหนี้ทุนรายได้ค่าใช้จ่ายต่างๆเราไม่ เกี่ยวข้องเราไม่บันทึกนะครับเราจะไม่บันทึกเท่านั้นนะฮะ เราจะไม่ยุ่งกับเขานะครับ โดยหน้าตาของสมุดเงินสด 2 ช่องเนี่ยนะฮะก็จะมีลักษณะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โดยจะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวาทำไมเขาถึงเรียกสมุดเงินสด 2 ช่องเพราะว่ามี ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาก็คือเดบิตและเครดิตนั่นเองนะครับเนี่ยมีฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเดบิตและเครดิต นะครับ2ช่องเนี่ยก็จะ ทำยอดแล้วก็ทำงบให้เราได้เลยนะครับออกยอด ให้เราได้เลยนะครับวันนี้มาเลยนะครับเรามีโจทย์นะฮะ โจทย์เกี่ยวกับ สมุดเงินสด 2 ช่องนั่นเองนะครับวันแรกกันเลยนะฮะ วันแรกวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับนายปังปอนนำเงินสดมาลงทุน นะฮะนำเงินสดมาลงทุน นำเงินสดมาลงทุนเนี่ยนะครับนักเรียนต้องรู้หลักการบัญชีก่อนนะครับว่าเงินสดมาลงทุนเนี่ย สินทรัพย์เงินสดคือสินทรัพย์ใช่ไหมครับสินทรัพย์เราเงินสดเราเพิ่มหรือลด วันที่ 1 ตรงนี้นะครับ สินทรัพย์เราเพิ่มนั่นเองนะครับ สินทรัพย์เราเพิ่ม เพราะฉะนั้นสินทรัพย์เราเพิ่มเราจะบันทึกด้านเดบิตครับ ง่ายๆครับ ด้านเดบิตก็คือฝั่งทางนี้นะครับ ด้านเดบิต เพราะฉะนั้น เราก็จัดการใส่ วันที่ให้เรียบร้อย วันที่ให้เรียบร้อยนะครับ วันที่ให้เรียบร้อยของเราเนาะ ส่วนเลขที่ใบสำคัญนะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีเราก็เอามาใส่ได้นะครับ เพราะหลักๆส่วนใหญ่สมุดเงินสดเนี่ย เราจะใช้คุมไปพร้อมๆกันกับระบบใบสำคัญต่างๆของกิจการนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับ เงินสดเราเพิ่มในวันที่1นะครับ เงินสดเราเพิ่มในวันที่1 เราจะใส่ชื่อรายการว่า ทุนนายปังปอน ใส่ทุนนายปังปอนครับ ยอดเงิน จำนวน 70,000 บาทนะครับ 77,000 บาทตามโจทย์ที่เราได้มา นั่นเองง่ายๆ แค่นี้เองครับ เงินสดเราเพิ่มนะครับ เดบิตเงินสดนะเดบิตเงินสดเราก็ใส่ด้านเดบิตของเราฝั่งทางนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ด้านเดบิต ฝั่งนี้คือฝั่งด้านเครดิตนั่นเอง ไปกันต่อเลยนะครับ ไปกันต่อเลย วันที่ 4 จ่ายเงินซื้อเครื่องมือ เครื่องใช้จำนวน 5,000 บาท นะครับ จ่ายเงินซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ จำนวน 5,000 บาทนะฮะ เราซื้ออะไรล่ะ เราซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ในการซื้อนะครับ ซื้อเรานึกถึงความหลักความเป็นจริง การซื้อเนี่ย เงินสดเราเพิ่มหรือลดครับ ลดใช่ไหมฮะ เพราะเงินสดลด เงินสดลดจะอยู่ด้านเครดิตนั่นเอง นะครับ เงินสดลดก็จะอยู่ด้านเครดิตนั่นเองนะครับ ใส่วันที่ให้เรียบร้อย นะ ใส่วันที่ให้เรียบร้อย เงินสดเราลดอยู่ด้านเครดิต เครดิตเราไปทำอะไรมารายการของเราคือซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นชื่อรายการของเราก็จะเป็นรายการสินทรัพย์นะครับ ก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ของกิจการนั่นเอง ง่ายไหมฮะ ง่ายมาก เงินสดตามโจทย์ครับ โจทย์บอกว่าซื้อมาจำนวน 5,000 บาท เราก็ใส่ไปเลยครับ 5,000 บาท ใส่ไปเลยนะครับว่า 5,000 บาท โอ้ย เอ 5,000 บาทของเรานั่นเองนะครับ วันต่อไปกันเลย วันต่อไปเราซื้อเหมือนกัน ซื้อวัสดุสิ้นเปลือง นะครับซื้อวัสดุสิ้นเปลืองด้านไหนครับด้านเครดิตเหมือนเดิมครับด้านเครดิตเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ทางด้านเครดิตนะครับว่าเป็นวัสดุสิ้นเปลือง โจทย์บอกว่ากิจการซื้อไปจำนวน 5,000 บาทเช่นเดียวกัน นะครับ เราก็ใส่จำนวนเงิน 5,000 บาทได้เลย ใส่จำนวนเงิน 5,000 บาท ในสมุดของกิจการนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับนะเรานึกถึงตามหลักความเป็นจริงนะครับว่า เงินเพิ่มอยู่ด้านไหนเงินลดอยู่ด้านไหนนะครับต่อไป รับรายได้ค่าบริการรายได้ค่าบริการเรารับมาเงินเราเพิ่มไหมฮะเพิ่มครับงั้นเงินเราเพิ่มจะอยู่ด้านเดบิตครับ ด้านเดบิตเราก็ใส่ไปเลยครับ รายได้ค่าบริการโจทย์บอกว่ารับมาจำนวน 13,000 บาทเราก็ใส่ไป 13,000 บาท 13,000 บาทนะครับ ต่อไปอย่างรวดเร็วครับวันที่ 19 จ่ายค่าเช่าร้าน 7,500 บาทจ่ายค่าเช่าร้าน 7,500 บาทนะครับเราก็มาดูกันนะฮะ จ่ายค่าเช่าร้านเหมือนกันครับเงินเราลดลงนะครับเงินลดอยู่ด้านเครดิตครับเพราะฉะนั้นเงินลดอยู่ด้านเครดิตเราใส่ด้านเครดิตครับค่าเช่าร้านจำนวนเงินตามโจทย์ครับโจทย์บอก 7,500 บาท 7,500 บาทครับด้านเครดิตเนาะ ต่อไปวันที่ 21 ส่งบิลเรียกเก็บเงินค่าบริการได้รับเงินสด ส่งบิลเรียกเก็บเงินนักเรียนต้องดูโจทย์ดีๆนะครับบางโจทย์เนี่ยส่งบิลเรียกเก็บเงินแต่ว่าไม่ได้รับเงินสด นะครับเพราะฉะนั้นเราจะบันทึกเป็น ลูกหนี้ นะฮะถ้าบันทึกเป็นลูกหนี้เราจะลงสมุดเงินสดไม่ได้ นะครับเราจะบันทึกเงินสดไม่ได้แต่ในกรณีนี้เราส่งบิลเรียกเก็บเงินจากลูกหนี้ แล้วแต่เราได้เงินสดเลยนะครับเราก็จะบันทึกเดบิตนะครับเดบิต เงินสด นะครับเป็นรายได้ค่าบริการ รายได้ค่าบริการยอดเงินตามโจทย์ครับ ใช่ไหม 16,200 บาทนั่นเอง ไม่ยากเลยนะครับสมุดเงินสด2ช่องนะ ต่อไปซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ซื้อเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยอยู่ด้าน เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยนะครับเราเงินเราลดถูกต้องไหมครับเงินเราลดในการที่จะได้เครื่องมือเครื่องใช้มา เงินเราลดเพราะฉะนั้น อยู่ด้านเครดิตนะครับเครดิต แล้วก็เครดิตเครื่องมือเครื่องใช้ยอดเงินตามโจทย์ 6,200 บาทนะครับต่อไปวันที่ 25 เก็บเงินจากลูกหนี้ได้ 12,000 บาทเก็บเงินจากลูกหนี้ได้เราได้อะไรครับได้เงินสดนะครับนะนักเรียนหลายคนอาจจะงงเก็บเงินจากลูกหนี้มันไม่เกี่ยวกับเงินสดมันเกี่ยวกับบัญชีลูกหนี้ ไม่ใช่นะครับเก็บเงินจากลูกหนี้ได้เกี่ยวกับบัญชีเงินสดนะครับเงินสดเพราะฉะนั้น เราก็ลงเดบิตนะครับเดบิต เป็นรายการชื่อว่าลูกหนี้การค้ายอดเงินตามโจทย์ครับ 12,000 บาท ต่อไปครับไปอย่างรวดเร็วเลยนะฮะวันที่ 27 นำเงินสดไปใช้ส่วนตัว นำเงินสดไปใช้ส่วนตัวก็คือถอนใช้นั่นเอง นะครับถอนใช้ส่วนตัวการถอนใช้ส่วนตัวนะครับเงินสดเราจะอยู่ด้านเครดิตถูกต้องไหมครับเงินเราลด ถอนเงินสดไปใช้ส่วนตัวปกติเราจะบันทึกอะไรครับเดบิตถอนใช้ส่วนตัวเครดิตเงินสดเพราะฉะนั้นเงินสดเราอยู่ด้านเครดิตเราลงบันทึกรายการด้านเครดิตได้เลยครับถอนใช้ส่วนตัวยอดเงินตามโจทย์ครับ 1,500 บาท วันที่ 29 รับรายได้ค่าบริการ รับรายได้ค่าบริการเพราะฉะนั้นเราเงินเราเพิ่มใช่ไหมครับเงินเราเพิ่มนะฮะเราก็ลงด้านเดบิตได้เลยครับเงินเราเพิ่ม เดบิตรายได้ค่าบริการยอดเงินตามโจทย์ครับ 1,600 บาทนั่นเองครับ ต่อไปจ่ายเงินค่าโฆษณาเงินอยู่ด้านเครดิตครับ มันง่ายขนาดนี้ ลองทำดูนะครับทำตามๆกันไปเนาะเครดิตเป็นค่าโฆษณานั่นเองครับ ต่อไปเงินสดนะครับตามโจทย์ครับ 1,290 บาท ต่อไปสุดท้ายจ่ายเงินเดือนลูกจ้าง2คน คนละ 3,500 บาทและภาษี หักณที่จ่าย นะครับคนละ 3,000 บาทภาษีหักณที่จ่ายเนี่ยนะครับในปีนี้เนี่ยกรกฎาคมเนี่ยเราจะบันทึกเป็น ภาษีหักณที่จ่ายค้างจ่ายเพราะฉะนั้นในการจ่ายเงินเดือนเนี่ยนะครับเราจ่ายเงินเดือนแค่ 3,500 บาทคูณ2ก็คือ 6,000 บาทอยู่ด้านเครดิตนะครับ เราก็บันทึกได้เลยนะครับด้านเครดิตเงินเดือน เป็นยอด 6,000 บาทพร้อมยอดของ ภาษีหักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายด้วยนะครับเงินเดือนเนี่ยนะครับเงินเดือนเรามาดูกันนะครับสมมุติเลยนะครับถ้าเราจะจ่ายเงินเดือนเนี่ยนะฮะ เราจะบันทึก ประมาณนี้ นะครับเดบิตเงินสดนะครับ อันนี้ในกรณีที่เรา บันทึก ในสมุดเงินสด2ช่องแล้วนะครับสมมุตินะฮะเราจะจ่ายเงินเดือน พนักงาน นะครับ เราจะจ่ายเงินเดือนพนักงานเนาะ ที่เราเรียนกันนะครับ เดบิตเงินเดือนใช่ไหมฮะ เดบิตเงินเดือน 7,000 บาทใช่ไหมครับ ภาษีหักหน้าที่จ่ายค้างจ่าย 10% นะครับ 10% ก็คือจะอยู่คนละ300 บาท เขาบอกจ่ายคนละ300 บาทเพราะฉะนั้นภาษีหักหน้าที่จ่ายอยู่ที่600 บาท ดังนั้นเงินสดนะครับเงินสดด้านเครดิต เงินสดด้านเครดิตนะครับ เงินสดของเราทางด้านเครดิตนะครับก็จะเป็น 6,400 บาท อันนี้ในกรณีที่เราไม่ได้บันทึก ในสมุดเงินสด2ช่องเราจะบันทึกแบบนี้ นะครับบันทึกแบบนี้ เดบิตเงินเดือน 7,000 บาทตามโจทย์เครดิตภาษีเงินได้ค้างจ่าย เงินได้หักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายนะครับ600 บาท นะเพราะ2คนใช่ไหมครับ เครดิตเงินสด 6,400 บาท นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงบันทึกแบบนี้แล้วนะครับเราทำสมุดเงินสด2ช่องเพราะฉะนั้นเงินสดของเรา ตรงนี้เนี่ยเราจะตัดออกไป ตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะตัดออกไป ไม่ต้องใส่ นะครับไปใส่สมุดเงินสด2ช่องแทนเป็น 6,400 บาท ไปใส่ 6,400 บาทแต่มันยังเหลือ เงินเดือนกับเงิน ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายถูกต้องไหมครับ2ตัวเนี้ย เราต้องลงสมุดรายวันทั่วไป นะครับ2ตัวเนี้ยเราต้องลงสมุดรายวันทั่วไป นะครับก็คือลงแค่600 บาทนั่นเอง นะครับ600 บาทนั่นเอง เนาะในสมุดเงินสด2ช่องนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนเราก็ทำการใส่เลขที่บัญชี โดยครูบอลก็ ใส่ไปเลยครับทุนหมวด3ใช่ไหมฮะ ใส่ให้เป็น301รายได้หมวด4ครับเป็น401รายได้401ลูกหนี้ หมวด1ใส่ให้เป็น102รายได้ค่าบริการใส่เป็นหมวด4เครื่องมือเครื่องใช้หมวด1นะครับเป็นสินทรัพย์ วัสดุสิ้นเปลืองเป็นสินทรัพย์นะครับหมวด 1 ค่าเช่าร้านเป็นค่าใช้จ่ายหมวด 5 เครื่องมือเครื่องใช้เป็นสินทรัพย์นะครับ ของใช้ส่วนตัวเป็นหมวด 3 นะครับทุน 302 ค่าใช้จ่ายหมวด 5 นะครับเงินเดือนหมวด 5 แล้วก็ ใส่เลขที่บัญชีของตัวนี้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์นี้เนี่ยเราทำสมุดถึง 2 สมุดก็คือสมุดรายวันทั่วไปแล้วก็สมุดเงินสด 2 ช่องของเรานะครับ เนาะถ้าเราไม่ ลงในสมุดรายวันนะครับยอดเงินตรงนี้จะเกินนะครับจะเกินเนาะจะเกินของเรานะครับเพราะว่า เราใส่ยอดเงินสดไว้ใช่ไหมครับตามหลักเราเดบิตเครดิตเงินสดไว้ 6,400 เราต้องใส่สมุดเงินสด 2 ช่องแค่ 6,400 เนาะแล้วเราจะเหลือ 600 ไว้เป็นบัญชีเงินเดือน 600 ไว้ในสมุดรายวันทั่วไปนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ทำการรวมยอดนะครับรวมยอดโดยทำการ รวม2ด้าน นะฮะรวม2ด้านกันเลยนะครับ รวมอัตโนมัติ2ด้านของเรา ยอดเงินเราจะอยู่ที่ โอ้ย ไม่ใช่ละเอาใหม่ รวมนะครับยอดเงินของเราก็จะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ เอาแค่นี้พอได้ทั้งหมด 32,890 บาททางด้านเครดิตนะครับเดบิตของเราก็จะได้ยอดทั้งหมดคือ เดบิตของเราก็จะได้ยอด คือยอด 128,800 บาทนะครับเพราะฉะนั้น2ด้านเราไม่เท่ากันใช่ไหมครับเหมือนบัญชีแยกประเภทเลยนะครับบัญชีแยกประเภทเราก็หายอดคงเหลือนั่นเอง ยอดคงเหลือนะครับเราก็ใส่นะครับเป็นยอดตรงนี้ไปนะครับว่ายอดยกไป เท่าไหร่ครับเราเอาด้านเครดิตกับด้านเดบิตมาลบกันนะครับขออนุญาตใส่สูตรนะฮะ เท่ากับ ด้านนี้ ลบ กด F M M R ไม่ใช่ละ นะครับ ยอดนี้นะครับ ด้านเดบิตลบกับเครดิตนะครับเพราะฉะนั้นจะเหลือยอดยกไป ยอด 95,910 บาทนั่นเองนะครับเป็นยอดยกไป นะครับเราก็ทำไงครับต่อไปเราก็ทำการยกกลับมานะฮะ ยกกลับมาทางด้าน เดบิตนะครับเป็นยอดยกมาเงินสดยกมาเนาะ ทางด้านเดบิตนะครับยกมา เท่าไหร่ครับก็ยกมาเท่ากับยอดจำนวน 90,000 นะฮะ 95,910 บาท ยกกลับมานะครับเมื่อยกกลับมาในเลขที่บัญชีเราใส่ติ๊กถูกไว้นะครับยกไปเราก็ติ๊กถูก นะครับนี่ก็เป็นบัญชีสมุดเงินสด2ช่องนะครับนักเรียนหลายคนอาจจะ ผ่านมาบ้างแล้วนะครับเป็น วิธีการบันทึกนะครับก็ตามวิธีง่ายๆนะครับสไตล์ครูบอนก็สงสัยตรงไหนนะครับก็ให้ไลน์มาถามได้นะครับ ทาง ID Line B9961B หรือว่านักเรียนจะติดต่อนะครับมาทางเพจครูบอนสอนบัญชีได้นะครับก็วันนี้นะครับเรื่องของสมุดเงินสด2ช่องจบลงไปแล้วนะครับก็อยากจะรู้เรื่องอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามเพจครูบอนให้ด้วยแล้วก็ YouTube ครูบอนให้ด้วยวันนี้ลาไปแล้วครับเจอกันครั้งหน้าเป็นเรื่องอะไรนั้นจะมาสอนให้อีกนะครับ ก็รอติดตามดูนะครับทาง Channel ครูบอนสอนบัญชีแล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ